เอายังจะรู้ไปเนี่ยว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยัง
บลูเลยครับผมครับลูกน้องว่ามานั่งหน้ากล้อง
ครับเดี๋ยวเราจะมีคำถามจากทางบ้านมาถามนะครับ
คำถามนะครับเร็ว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 
นะครับเอาเลยนะครับ
ครับผม
อี คิว รูปยิ้มหัวหน้าเคยเห็นไหมครับ อี คิว รูปยิ้ม
เห็นก็เห็น
มันมันดีไหมครับอธิบายให้หน่อย
อี คิว รูปยิ้มเหรอโอ้โหยอดฮิตเลยเนาะใครๆมาก็เป็นอย่างนี้หมด
ใช่ครับ
ต้องเข้าใจว่ากราฟ อี คิว มันเป็นอย่างนี้ครับเวลาเสียงดังเนี่ยถ้าตรงเงี้ยมันจะมาทุกความถี่เบสกลางแหลมมาครบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ ถ้าเรารูปยิ้มล่ะอะไรหายครับ
อ้าวกลาง
เออกลางหาย
แต่แต่แต่เบียดมันแน่นนะครับ
เบสมันแน่นแล้วกลางหายไหมล่ะ
ใช่ครับ หายหายครับ
นั่นแหละแล้วที่ทำไมเวลาพูดไมค์เป็นยังไงทีเนี้ย
เออผมก็รู้สึกว่ามันมันบางๆไม่ออกไม่ค่อยออกครับจะออกเฉพาะแหลม
อืมเห็นไหมมันไม่มีกลางมันก็เลยไม่ออก
อืม
แล้วทำไมต้องปรับเป็นตัว V ด้วยใครพาทำครับ
นั่นสิครับ
อืม
ผมก็สงสัยนะครับลองลองถามทางบ้านให้หน่อยครับ
นั่นแหละใครเป็นคนต้นคิดทำผมก็ไม่เข้าใจกันตัว V เนี่ยอ๋อคิดแล้วแต่ก่อนแต่ก่อน อี คิว มีไฟวิ่ง ในสไลด์ อี คิว เนี่ยคิดภาพไหม
ครับ
มีไฟวิ่งพอแล้วปุ๊บไฟก็จะวิ่งสวยไงคิดว่าแต่ก่อนไฟ
<laughs>
อี คิว จะวิ่งออกสองข้างนี้นะ
อ่า
จัดว่า อีคิว สมัยก่อนเนี่ยเขาเลยปรับเป็นตัว V อย่างเงี้ยเพื่อให้ไฟวิ่งขึ้นเพื่อให้สวยงามเงี้ยเพราะว่าแต่ก่อนคงยังไม่ฟังละเอียดขนาดนี้น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ
โอเคครับข้อที่สองเนี่ยผมต้องมี mix มาด้วยครับนี่นี่เนี่ยหัวหน้า
อืม อะไร
ในช่อง mix ครับมันมันก็จะมี ครับเนี่ยเนี่ย high mid low เนี่ยครับทั้งที่มันมีตัวนี้อยู่แล้วอ่ะทำไมมันต้องมีในช่องด้วย
มันทำงานคนละแบบกัน
คนละแบบไงครับ
อืม คือคือตรงเนี้ยตัวเนี้ยก็คือขาออกใช่ไหมขาออกคือ
อืมครับ
อี คิว ทุกตัวอย่างเงี้ยอันนี้คือขาออกไปหาเครื่องของเราแต่อันเนี้ย
ครับ
ปรับแต่ละตัว เชื่อไหม
ปรับในช่องเหรอ
ปรับในช่องแต่ละช่อง
อ๋อครับ
สมมติว่าคนเนี้ยเนี่ยช่องแรกเนี่ยพูดแล้วเบสเบาใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วก็สามารถเพิ่มเบสขึ้นได้แล้วอีกคนนึงแหละเสียงแหลมแล้วก็ลดแหลมลงเนี่ยในหน้าที่ของมันมีแค่นี้สำหรับแต่ละช่องเนี่ยอี
อืม อ๋อ
คิว เนี่ยก็คือขาออกของเรา
ครับ
ขาออกก็คือตัวเนี้ยผ่านมาแล้วแล้วก็มาผ่านตัวนี้ออกไปหาชุดตู้ลำโพงของเราหรือ power ของเรานั่นเอง
อ๋อมีวิธีแก้เสียงไมค์บางไหมครับโดยไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่ม
วิธีแก้เสียงไมค์บางโอ้อันนี้ก็หลายขั้นตอนครับมันว่า เรื่อง gain ครับต้องมาดูคลิปเรื่อง gain ด้วยจะรู้ว่าบางไอ้บางเนี่ย gain ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเยอะมากเลยนะครับทีนี้ อี คิว บางไอ้บางอีก อย่างเมื่อกี้ที่เราอันแรกที่เราถามกันปรับ อี คิว ตัว V เนี่ยอันนี้ก็บางนะครับไม่ต้องอะไรมากมายบางนะเพราะว่าเสียงกลางไม่มีวิธีที่สองก็คือ การทำ อี คิว แบบผิดเพี้ยนมันก็ทำให้บางได้เช่นบางคนอาจจะ เสียงบางอาจจะ boost เบสผิดการ boost ความถี่ผิดเนี่ยก็ถือว่าทำให้เสียงบางได้ทีนี้การทำเสียงลดเสียงบางทำไงก็ลดกลางแหลมลงเนี่ยมันก็หายบางแล้ว mid low ก็เยอะแล้วแค่นี้ คือเอาง่ายเรื่อง gain น่ะสำคัญกว่าเพื่อนในการทำเสียงดนตรีหรือเสียงไมค์นั่นเอง
ต่อจากข้อเมื่อกี้นะครับนี่ครับพอดีเลยทำไมต้องตั้งเกณฑ์ครับนี่
ทำไมต้องตั้ง gain Gain ก็คือเขาเรียกว่าอะไรขาเข้า เอาง่ายเรื่อง gain ก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญมากคิดออกไหมครับ gain เนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากัน อย่างผมเสียงแค่เนี้ย gain ผมเร่งนิดเดียวพอ แต่ถ้าคนเสียงเบาล่ะ gain ต้องเร่งสู้ เนี่ย gain ก็คือสัญญาณเข้าตรงนี้แล้วก็เข้ามาหา gain ก่อนนะครับ ก่อนที่มาหาสไลด์ปล่อยหา พี เอ ครับ gain ตรงนี้เยอะก็ไม่ดี เบาก็ไม่ดีครับผมครับ เบาทำให้เสียงไม่ชัดแล้วก็เสียงอู้คนพูดเมื่อย แรงดึงเสียงเราข้ามเยอะเช่นเนี่ยเลข gain เยอะขึ้นเนี่ยจากเสียงรถข้างนอกเนี่ยก็สามารถเข้าในไมค์อีกนั่นเองครับ มีเยอะมากก็ดีเพราะว่าหนึ่งแหละนอยเข้ามาด้วยเสียงกี่เสียงซาเสียงวิทเข้าบทถ้า gain มากแต่ถ้า gain พอดีเนี่ยก็จะอยู่ในความพอดีไม่แรงไม่ไม่แรงไม่เบาจนเกินไปประมาณนั้นโอ้คลิปยาวไว้มึงว่าแยกกันไว้
ผมยาวเลย แล้วอีกข้อหนึ่งครับข้อสุดท้ายครับดอกลำโพงวัตต์เยอะนะครับแต่เปิดไม่ดังเป็นเพราะอะไรครับ
วัตต์เยอะแต่เปิดไปดังแล้วทำไมถึงซื้อลำโพงวัตต์เยอะ
เขาบอกว่าลำโพงวัตต์เยอะมันดัง
เอาแล้ว power อะไร
power ก็น่าจะเป็นสี่ร้อยวัตต์ครับ
สี่ร้อยวัตต์ โอ้ยบางที เราไปเชื่อเขาเยอะก็ไม่ดีเราต้องดูของที่บ้านเราด้วยเช่น power เราสี่ร้อยวัตต์เนี่ย เอาไปซื้อลำโพงพันวัตต์มาใส่คิดว่าดังแรงไม่มีแรงซื้อมาสี่ร้อยวัตต์ power สี่ร้อยวัตต์ลำโพงพันวัตต์มันก็ดังก็สี่ร้อยวัตต์นั่นแหละนั่นแหละคือปัญหาของคนที่อาจจะไม่เข้าใจจุดนี้ครับผมครับลำโพงวัตต์สูงไม่ใช่ว่าจะดังเสมอไปครับผมครับวัตต์สูงปุ๊บ power ก็ต้องวัตต์สูงตามเพื่อให้วัตต์มันตามกันแล้วก็เสียงไปพร้อมกันนั่นเองครับผมครับหลายคนก็ส่วนมากก็มาถามลำโพงกี่วัตต์กี่วัตต์เนี่ยนี่ power สำคัญทีนี้ก่อนซื้อผมแนะนำเลยครับดูวัตต์ power ที่บ้านก่อนว่าเท่าไหร่แล้วก็ดูในอนาคตของเราด้วยว่าในอนาคตของเรานั้นจะพัฒนาไปอีกไหมหรือจะพอแค่นี้เนี่ยต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับผมครับสมมุติว่าต้องการวัตต์สูงลำโพงมาซื้อได้ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ว่าซื้อลำโพงวัตต์สูงมาเพื่อรองรับในอนาคตเราก็สามารถซื้อได้ครับผมสำหรับตัวนี้ถือว่าแนะนำทีนี้สำหรับใครที่ซื้อแบบว่า ไม่คิดว่าจะพัฒนาอนาคตหรือซื้อไปแค่นั้นน่ะ power สองร้อยวัตต์ก็พยายามซื้อลำโพงที่วัตต์ใกล้เคียงนะครับจะได้เสียงที่สมบูรณ์ของลำโพงด้วยครับผมแค่นี้ใครมีก็ถามอีกครับก็สามารถถามใต้คอมเมนต์ได้เพราะว่าเครื่องเสียงเนี่ยมันหลากหลายครับเช่นใน mix ตัวเดียวเนี่ยทุกคนรู้ว่าปุ่มนี้คืออะไรปุ่มนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร volume อันนี้คืออะไรเนี่ยถือว่าเยอะมากสำหรับความรู้เกี่ยวกับเครื่องเสียงครับผมครับผมก็พยายาม แตกแขนงความรู้ออกไปเพื่อให้มือใหม่ครับคนใหม่ที่อยากรู้ทางด้านเครื่องเสียงเนี่ยได้รู้ครับถ้าเราไปทำมั่วกดมั่วเนี่ยมีสิทธิ์พังแน่นอน